อีกเรื่องหนึ่งที่คนก็อยากรู้ว่าเอ๊ะกระบวนการมันจะต้องไปตรงไหนอย่างไรหรือว่าปล่อยผ่านไปก็คือว่าการไม่ปฏิบัติตามพระบรมราชโองการหลังอภัยลดโทษเหลือโทษหนึ่งปี อันนี้เท่ากับว่าไม่ปฏิบัติตามถูกไหมฮะหรือจะแค่นับว่าไม่ปฏิบัติตามคำพิพากษาศาลเท่านั้น
ผมคิดว่าในในตัวคำสั่งศาลก็ ก็ระบุไว้ชัดครับว่ากรณีนี้เนี่ยไม่เป็นไปตามการบังคับโทษ
ครับ อ่า
ก็ก็ก็ใช้ถ้อยคำนี้นะครับ
ครับ
เมื่อไม่เป็นไปตามที่ เป็นการบังคับโทษที่มันไม่ชอบด้วยกฎหมายเพราะฉะนั้นกระบวนการมันก็จะจะกลับไปโดยตั้งต้นจากจากพระบรมราชโองการที่
อืม ครับ อืม
ที่ลดโทษให้หนึ่งปีตรงนี้ครับ
หาลดโทษเหลือหนึ่งปีครับ
ใช่ครับก็ ก็ก็ไปนับต้นก็คือหนึ่ง
อ่า
หนึ่งแล้วก็จนครบหนึ่งปี
เพราะฉะนั้นก็จะไม่มีโอกาสจะต้องไปรับโทษเดิมเต็มแปดปีถูกไหมฮะ
อันนี้คือขั้นตอนปกติ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อ๋อเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็สิ้นสุดความกังขากันได้ท่านผู้ชมครับนะ
ครับ